สวัสดีครับวันนี้เรามาจัดโปรนะครับกับสุดยอดลอกสายปลาบึกและก็สายทะเลนะครับจากค่ายโอคุมานะครับนี่เจ้าโอคุม่าสเลดครับหลายคนถามว่าพี่จัดโปร77เนี่ยมันเจ๋งยังไงเหรอไอ้ลอกตัวเนี้ยทำไมคนมันถึงอยากให้จัดซ้ําแล้วซ้ําอีกซ้ําแล้วซ้ําอีกตัวนี้ผมจัดถึง3ครั้งแล้วนะครับนี่รอดที่3แล้วแต่ก็ยังมีกระแสเรียกร้องบอกว่าพี่ช่วยจัดได้ผมหน่อยช่วยจัดได้ผมหน่อย นะครับรอบที่แล้วผมเก็บเงินไม่ทันรอบที่แล้วผมเก็บเงินไม่ทันรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับผมขอเลยนะครับรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าผมทั้งเจ็บทั้งจุกมากเลยนะครับกับราคาที่ให้ไปนะครับมาเดี๋ยวเรามาดูกันตัวนี้นะครับบอดี้เขาจะเป็นอลูมิเนียมนะครับทั้งตัวเลยนะครับแข็งแรงทนทานนะครับแต่แลกมากับน้ําหนักตัวที่มากนิดนึงแต่ผมบอกได้เลยว่าเรื่องความแข็งแรงเนี่ยเรื่องความอึดนะหายห่วงครับตัวนี้มันเหมือนอารมณ์มันไม่ได้เหมือนอารมณ์คนซื้อรถเก่งอะ อ่ะต้องคิดงี้อารมณ์มันเหมือนคนซื้อรถกระบะเอาไว้ลุยอะครับพวกรถออฟโรดอ่ะเอาไว้ลุยแบบลุยๆอ่อะนะครับมันก็แลกมาความทนทานแล้วก็ความถึกนะครับตัวนี้นี่ทําไมมันถึงคนนิยมมากนะครับสําหรับสายปลาบึกสายทะเลนะครับมีซีนกันน้ําให้นี่ครับฝามีซีนกันน้ําอย่างดีให้นะครับแล้วเป็นเกลียวลึกนะครับไม่ต้องกลัวฝาตกน้ําเลยนะครับแกนดูแกนนี่เล็กกว่านิ้วก้อยผมอ่ะนะครับ นิดเดียวอะ่ะมันประมาณเลยครึ่งนิ้วก้อยผมมาแล้วอะ่ะแกนใหญ่มากแล้วมีซีนกันน้ำให้นะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้เป็นลูกปืนนะครับรองรับสาย PE นะครับแล้วก็สายเอ็นแขนเป็นแบบเกลียวครับใส่น็อปลับบี้มาให้เรียบร้อยเรียกว่าพร้อมลุยเลยพร้อมลุยเกมใหญ่ลูกปืนสแตลเลตเจ็ดตลับกันน้ำเค็มนี่ครับจุดเด่นของเขาอยู่ตรงนี้ครับเป็นทวินเบรกเห็นข้างล่างนี่ไหมครับเนี่ยไอ้ดำๆเนี่ยมันคือเบรกนะครับมันคือเบรก นะครับมันก็จะเป็นเบรกข้างล่างแล้วก็เบรกที่มันอยู่ในตัวตัวตัวสปูนอันนี้ด้วยนะครับมันก็จะเป็นทวินเบรกนะครับมันทําให้เบรกเนี่ยสมูทนะครับแล้วก็เพิ่มพลังในการเบรกได้อย่างดีนะครับตัวเนี้ยก็เลยนิยมใช้ในการตกปลาขนาดใหญ่พวกปลาบึกนะครับพวกปลาทะเลใหญ่ๆนะครับออกพวกพม่าชายล่องนะครับไม่รู้ช่วงนี้พม่าไปได้หรือเปล่านะครับนะออกชายล่องตกปลาบึกหรือ เอาไปลงหลักแก๊สเนี่ยแล้วแต่เลยก็สําหรับคนที่ชอบตกปลาใหญ่ละกันนะครับสําหรับคนที่อยากตกปลาใหญ่ๆและเกีียวลึกนะครับนี n n ่เบรกเบรกแน่นมากครับแล้วความสคัญ <S <s คือมันดูบึกบึนอะมันะบึกบืนอะเอางี้ดีกว่ามันบึกบืนนะครับก็มีเข้ามาทั้งหมดสี่เบอร์นะครับเดี๋ยวเรามาไล่กันเลยนะครับตั้งแต่เบอร์สี่พันนะครับนี่คือเบอร์สี่พันนะครับตัวเนี้ย ก็สําหรับคนที่เป็นสายแข่งสวายนะครับใส่คัน9ฟุตนะครับหรือว่าใครที่แบบเป็นสายหน้าดินสายไรจิกนะครับสายแคสนะครับก็แนะนําเบอร์สี่พันนะครับกำลังดีตอบโจทย์การใช้งานนะครับส่วนพวกเรื่องรายละเอียดสเปกเนี่ยผมจะขอฝากไว้ด้านล่างละกันนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับก็ขนาดกําลังดีครับใส่คันแคสตัก24องสี่หนก็สวยครับหรือว่าใส่คันจิก1324ก็สวยเหมือนกันนะครับนะหรือว่าใครจะไปแข่งสวายก็ โดดเด่นไม่แพ้กันนะใครสนใจนะครับราคาจัดโปรนะครับผมบอกได้เลยว่าตัวเนี้ราคาจัดโปรนะครับเจดเจดนะครับลดแล้วเหลือ2,390าสบาทครับสำหรับเบอร์สี่พันนะครับโคตรเนียนโคตรเนียนเบรกทวินเหมือนกันนะครับเบอร์สี่พันก็เบรกเอามาให้ดูเลยแล้วกันเบอร์สี่พันก็เบรกทวินเหมือนกันนะครับมีซีนกันน้ำให้เรียบร้อยนะครับและดูแกนแกนนี่เล็กกว่าปากกาหน่อยเดียวนะครับนี่เบรกทวินเหมือนกันนะครับเรียกได้ว่า เอาไว้ลุยอ่ะเอาไว้ลุยเลยตัวนี้นะครับนะลองรับน้ําเค็มแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นตนะครับเพราะว่าเมืองนอกเนี่ยเอาไว้ตกปะทุนหน้านะครับอ่ะเบอร์สี่พันไปแล้วนะสําหรับสายแข่งสวายไลฟ์จิกแล้วก็จิกกิ้งนะครับตัวนี้ตอบโจทย์เลยเบอร์สี่พันสองพันสามร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะครับ <c oughs> เบอร์ห้าพันห้าครับนี่มาแล้วตัวนี้นี่สายหน้าดินนี่ขายดีที่สุดนะครับสําหรับสายเขื่อนสายแม่น้ํานะครับสายตีชายฝั่งนะครับหรือว่าใครที่เป็นพวก ป๊อปเกมใหญ่นะครับสายคัน P/E สามหก P/E สี่แปดนะครับก็นิยมซื้อเบอร์ห้าพันห้าะครับสายแคทอินซีนะครับจัดตัวนี้ได้เลยนะครับเด็ดมากนะครับเด็ดมากนะครับขนาดก็กำลังดีนี่ครับขนาดกำลังดีนะครับจัดโปรนะครับเหลือสองพันสี่ร้อยเก้าสิบบาทครับตัวนี้นะครับสองพันสี่ร้ยเก้าสิบาทเท่านั้นนะครับเบอร์ห้าพันห้ามาเบอร์ที่ผมขายดีที่สุด และค่อนข้างที่จะครอบคลุมการใช้งานนะครับก็คือเบอร์6กพันห้านี่ครับเบอร์6กพันห้านะครับตัวนี้สามารถใส่คัน9ฟุต10ฟุตตีหน้าดินได้ครับแล้วก็ใส่พวกคัน12ฟุตลูกค้าที่อยู่ทางภูเก็ตนะครับนิยมไว้ใส่คัน12ฟุตนะครับหรือว่าพวกที่ช่วงนี้ยนามันมาแล้วนะครับเอาไปตีกระชากเยอะมากเอาไปตีกระชากเยอะมากตัวนี้นะครับเพราะว่ามันทั้งถึกทั้งทนแล้วก็ทั้งแข็งนะครับและข้อสําคัญจัดโปรครับ กัดโปรครับเหลือแค่2,590บาทเท่านั้นนะครับใส่น็อปลับบี้ให้เรียบร้อยนะครับแขน CNC แข็งแรงทนทานแน่นอนลูกปืนเจ็ดตลับนะครับบอดี้ไม่ต้องกลัวบิดตัวครับใช้งานลุยๆเบรกทวินเบรกลดแรกนะครับเบรกข้างในนี่อีกชั้นหนึ่งเขาเรียกเบรกทวินนะครับ,บเบรกนียนเลยพี่เบรกแน่นไหม,อ,มอะไรมนะันต้องขนาดนั้นวะอเอาอีกนีก่ปิดไม่สุดนะครับ ก็เรียกได้ว่าลุยๆนะครับเอาไว้ลุยๆนะครับตัวนี้ราคาโปรเหลือ2590บาทผมบอกได้เลยว่าราคาเนี้ยซื้อไปขายได้เลยนะครับซื้อไปขายได้เลยนะมาเบอร์800 0ันครับสายบึกสายบึกทำรานนะครับสายตกปลาใหญ่ตกอะไรก็ได้ขอให้เป็นปลาใหญ่นะครับเบอร์800พจะไปตีกระชากก็ได้นะครับตัวนี้ก็ลูกค้านิยมใส่พี8นะครับไปตีกระชากพีสิเอาไปตีกระชากกันเยอะนะครับเพราะว่าน้ำเริ่มมาแล้วนะครับ แต่พอเวลาน้ำมันมาจริงๆอ่ะของพวกนี้มันก็จะหายนะครับมันจะหมดนะครับเพราะว่าทุกคนก็ซื้อกันเตรียมตัวไว้แล้วฉะนั้นผมแนะนําว่าเราซื้อเตรียมตัวไว้เรียบร้อยเลยนะครับพอน้าํามาปลามาปุ๊บเราก็ได้ลุยเลยนะครับพอถึงตอนนั้นมาหาอุปกรณ์หัวนุ่นก็หมดไอ้นี่ก็ไม่มีแล้วนะครับก็เสียใจด้วยนะตัวนี้ผมจัดให้ครับโปร77นะครับสำหรับลอกตัวเทพขนาดนี้นะเมื่อก่อนนี่น่าจะอยู่3,000ไปปลายเลยนะครับ ลดแล้วนะครับจัดโปรเจ็เจ็นะครับเจ็บแต่จุกนะครับอยู่ที่สองพันหกร้อยเก้าสิบาทเท่านั้นครับผมนะทักเข้ามาเลยนะครับผมจัดโปรโมชั่นจํานวนจํากัดนะครับเพราะว่าราคาเนี้ยมันเจ็บมากนะครับมันเจ็บที่ผมเนี่ยแหละมันขาดทุนนะครับแต่อยากจะจัดให้นะครับเพราะว่าหลายคนน่ะเรียกร้องเลยบอกว่าพี่จัดให้หน่อยได้ไหมเพราะว่ามันไม่ทันนะครับรอบที่แล้วอ่ะนะรอบนี้ห้ามพลาดนะครับโปรเจ็เจ็นะครับเจ็บแต่จุกนะครับ จุกแล้วจุกอีกผมเนี่ยจุกแล้วจุกอีกไก่ตัวเนี้ยแต่ก็จัดให้นะครับนะไม่อยากให้พลาดน,นะครับผมรายละเอียดด้านล่างนะครับสวัสดีครับ